เราออกจากตรงนี้ก่อนไหมออกจากตรงนี้ก่อนดิให้ทุกคนถอยไปไกลแล้วเข้ามาใหม่ดิ
ที่ถอยออกมา หัวเขาอะ
ไหนเราลองมารวมกันดิว่าเราเยอะปะ
จัดเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เยอะแบบเยอะจัดเลยเราอะ
เฮียเราเยอะจัดเลย
เราเยอะจัดแต่เราแค่ไม่เห็นกัน
เราไม่เห็นกัน
เห็นไม่กี่คัน
อ่ะเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปเว้ยเราคอยขยับเข้าไปทีละคันขยับไปด้วยกันเว้ยเราจะเห็นกันขยับเข้าไปด้วยกันขยับเข้าไปด้วยกันทีละนิด ถ้ามันเห็นน้อยเราเล่นได้
ไม่เห็น
ขยับเข้าไปขยับเข้าไป ขยับเข้าไปขยับเข้าไปขยับเข้าไปทีละนิด
แม่งมั่วให้หมดอ่ะ
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป
ถ้ามันไม่เห็นเรา
ค่อยๆกลับไป
ถ้าเราไม่เห็นมันอะมันแทงเราไม่ตาย
ค่อยๆไปแล้วค่อยๆไป
ค่อยๆกลับไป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 
หน้าบ้าน DG
มองไม่เห็นก็มึงก็ทุบเพื่อนง่ายๆเหี้ยง่าย
ๆตามเพื่อนได้ตามนะกราบให้มันมาได้ให้มันกราบมานะ
กราบแล้วพี่กราบกูจะกราบไปไกลแล้วเฮีย
ใครวินวอล์กก็คอยชุบเพื่อนอ่ะ
ขึ้นรถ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 ด่วนๆเลย
รถด่วน
เร็ว
มันน้อยป่ะมันน้อยป่ะมึงดูดิมันน้อยป่ะ
สาธุขอให้ฝั่งเรามีพวกวินวอ
เฮ้ยผมเห็นน้อยนะผมเห็น
เฮ้ยมันน้อยมันน้อยมันน้อยน้อยบ้าน
เราเยอะนะเยอะมาก
ซ้ายมือลงซ้ายมือ
เอาเราซ้าย
เอาเลยครับลุงเอาลุงเอาเลย
เราเหลือสี่
เอาเลยเอาเลยเอา
จอดฝั่งตำรวจปะ
เฮ้ยเราเห็นแค่นี้หรอเราน้อยปะเนี่ยข้างบนมาช้าไปเร็วๆข้างบนมาอีก
เขาลงมา
ข้างบนข้างบนลงมา
เร็วๆ
ข้างบนๆ
ลงมาเร็วๆเขาลงมาเร็ว
เร็วๆเราเห็นเยอะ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 
ข้างบนลงมาทางถนนซ้ายครับข้างบน
ไปเอามันเอามันเอามันเอาเลยเล่นเลยเล่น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 
แม่งดิแม่งดิเร็วเร็วเร็วรีบลงรีบ
เล่นโซนเดียวเล่นโซนเราไว้เล่นโซนไว้ถ้ามันเข้ามามันโดนเล่นโซนเราไว้เว้ยชุบเพื่อนห้ามกระจายเล่นโซนเราไว้เล่นโซนเราไว้
ก่อกลุ่มก่อกลุ่มก่อกลุ่มนะก่อกลุ่มนะ
ก่อกลุ่มไว้
ไว้ค่อยๆฆ่าไปที
ค่อยเข้าค่อยเข้าค่อยเข้า เดินโซนเดินโซนเลย
ค่อยๆดัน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 ดัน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 นิดดันนิดดันนิด
ดันมาค่อยดันมาค่อยดัน
ระวังเนินสูงค่อยๆขึ้นด้านซ้ายขึ้นด้านซ้าย
ขึ้นมามาปีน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 ขึ้นมาปีนขึ้นมามาปีนขึ้น เอ้า เหี้ยดูปาดกูสัตว์
ตายไม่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 ต้องห่วง
นะชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะชุบเพื่อนด้วยนะ เสาที่ตาย
ต่อที่ตายอ่ะตัวเนี้ย
ชุบเลยชุบเลยบอยบอย
ชุบเลยเพื่อนเดียวชุบเพื่อน ตายเพื่อนได้ปลาหลามอยู่ ปาดให้หน่อยปาดหน่อย
ตกเขาไอ้สัตว์ เหี้ยตกเขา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  ขาอ่อนอะไรขนาดนั้นไอ้เหี้ย
มันมาแล้วมาดิ
เพื่อนไว้สวยสัตว์ก็ค่อยเล่นเรามองไม่เห็นเรามองไม่เห็นเว้ย
เฮ้ยมันอุ้มเพื่อน
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบแล้วกูมองไม่เห็นเดี๋ยวกูชุบ
เกิดแล้วเกิดแล้วคุณชุบ
ชุบชุบดิชุบดิใครมองเพื่อนอ่ะ เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบมึงเห็นป่ะแจ็คชุบดิ
เห็น
ไม่ได้บังไม่ได้บังพี่แจ็คชุบพี่แจ็คชุบ
ชุบชุบ
ใช่ครับ
ป่าดนี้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 ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเสี่ยวเนี่ย
ไม่เห็นเราดิ ไม่เห็นเราอ่ะ
ค่อยๆเล่นนะเป็นโซนนะเป็นโซนนะ
เพื่อนชุบเพื่อนด้วย
ไว้ปาดไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กูเห็นอะไรวะเพื่อนกูเห็นอะไรวะ กูเห็นอะไรวะเนี่ยกูเห็นอะไร กูเห็นอะไรเอ้า
เชี่ยมันไม่เห็นผมมันแทงไม่ตายเหรอวะ เฮ้ยมันแทงไม่ตายอ่ะ แทงวับจัด
สวยปาดตีไป ไล่ไปไล่
มันมองเห็นกูไหมเนี่ยหรือว่ากูทำเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ยตอนเนี้ย แล้วคนเพื่อนกูหายไปไหนวะไอ้สัตว์ มันมองไม่เห็นกูเหรอวะกูต้องดิสปะเนี่ยไอ้เหี้ย มาโคมึงเห็นกูบ้ามาโค
ไม่เห็นลุงไม่เห็นเอาเห็น
เห็นใช่ปะ
มันไม่เห็นเราอ่ะลุง
มันไม่เห็นเรา
ไม่ได้อ่ะ
กูฆ่าได้นะมึงเห็นกูไหมเนี่ย มึงเห็นกูปะ
ผมเห็นลุงผมเห็นลุง
เอามึงเห็นกูใช่ปะ
ผมฆ่ามันไม่ตาย
งั้นมันก็ฆ่าเราเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยใช่ปะ
น่าจะใช่
มันก็ฆ่าเราเหมือนกันอะตอนเนี้ย
ผมฆ่าได้เยอะผมฆ่าได้เยอะลุง
กูฆ่าได้เยอะเหมือนกันไอ้สัตว์กูมวยหมดแล้วออกไปออกไป กูก็ไม่รู้มันฆ่าเราเหมือนกันไอ้เหี้ย
ผมอีโบเป็น10ลุงผม
กูก็โบอีเป็น10ไอ้เหี้ย มาโค ตาย
เอาไว้หมดลุงเอาไว้หมด
ลุงมันตื่นลุง
มันตื่นเหรอ เออมันตื่นว่ะไอ้เหี้ยกูฆ่าไม่ตาย
มันจะหมดมันจะหมดมันจะหมดมันจะ
มันจะหมดมันจะหมด
มันตื่นก็ฆ่าแม่งมันตื่นก็ฆ่าแม่ง
มันตื่นแล้วฆ่ามันกูไม่รู้ไอ้เหี้ยไอ้เซิร์ฟมันตื่นป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ผมแทงอย่างเดียว
ไม่เสียไม่ตายครับภาพมันไปตรงครับอย่าหล่อนครับขอร้อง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  คนมันเยอะเกินครับใจเย็นครับโว้ย แหมร้องอย่างเดียวเลยนะเราอะร้องดังจริงๆเลย
ไม่ตายว่ะไอ้เหี้ยผมแทงไปแล้วไม่ตายว่ะ
นี่อยู่นี่เนี่ย พี่มองเห็นผมไหมเนี่ย
เทียบทีเฉยสัตว์
ไอ้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
สัตว์อะไร
มีคนชุบมีคนชุบมีคนชุบ มีคนชุบอุ้มหน่อยมีคนชุบอุ้มหน่อย
เนี่ยมันก็แทงเหมือนกันอะไอ้เหี้ย
ยืนกันอนิเมะแล้วอนิเมะอีกดูดิ ลุงอนิเมะแล้วอนิเมะอีกอ่ะดูดิ ให้นั่งดู เนี่ยลุงปักแล้วปัก
เนี่ยตีได้อะตีห้า
ตีได้ตีห้า ตีได้ตีห้า
ไม่เห็นตัวไฟไปก็ไม่ได้ประโยชน์
ห่อได้ห่อเว้ยใครล้มอ่ะใครล้มอ่ะมึงห่อเลย
เอาศพห่อของเพื่อนเราไปได้ยังไงวะ
ชิวอ่ะ พันดีเอ็กยังได้พันดีเอ็กยังได้ก็ชิวอ่ะ แม่งก็ชิวอ่ะ
ห่อได้ห่อเลยเซิร์กห่อได้ห่อเลย
มันไม่ตายดิลุง
จะลุกมาก็ลุงมันจะลุกมา
ไม่กูเห็นหลายตัวอยู่เดี๋ยวไอ้ตัวที่ล้มกูห่อแล้วกันเออว่ะห่อไม่ได้ว่ะ
มันถืออาวุธอยู่เลยครับในมือ
เอาเหรอ
พันดีเอ็กยังได้ชิวเจีย
แล้วพวกเราห่อไปได้ปะมันห่อเราไปเหรอ
ห่อไม่ได้รู้ห่อไม่ได้เหมือนกัน
ที่อะไรวะเนี่ยยันเช้ายังได้อ่ะไอสัตว์
พันดีเอ็กยังได้ชิวเจีย
คนนี้ไม่ตายเหรอวะ เขาแทงผมได้น่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยคนเนี้ย ตายแล้วพวกเนี้ยเออ
เฮียยืนพันเด็กยังได้อ่ะเฮียแม่งชิวจัด
ชิวเพื่อนชิวจริงเพื่อนแกชิวจริงเพื่อน
เฮียกูอยู่โลกไหนเนี่ยกูอยู่คนละโลกกับพวกแม่งหรือเปล่าวะไอ้เฮีย
ชิวเพื่อน
อยู่คนละ multiverse กันหรือเปล่าวะ
จริง
เอ้ยมันชุบเพื่อน
ถอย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 
เนี่ยชุบเพื่อนเหรอเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีกดูอย่างทรงละ
กูห่อไปคนนึงอ่ะ เอาเฮียเกิดว่ะ
มันเกิดนั่นไง
เกิดแล้วตาย
เกิดมาก็ตายซะ
ชิวเจีย ชิวเจีย ชิวเจีย
เกิดมาใหม่วะเดี๋ยวมันก็ชุบต่ออีกลุงเดี๋ยวมันก็ชุบต่ออีกอ่ะรอเลย
กูอุ้มไปไกลแล้วไอ้เหี้ย เออกูไปไกลเฮ้ยมันอุ้มไอ้เหี้ยมันอุ้ม
โอ้ยขอพันดีเอ็กก่อนละกันไอ้เฮียเลือดจะหมดไม่ปั๊มยาเขียวด้วยกูพันดีเอ็กด้วยเฮียโคตรชิล
ตะกาบ
สวยเฮียห่อมาดิถ้ามึงเห็นศพมึงห่อมาดิ ถ้ามึงเห็นศพอะมึงห่อมาแล้วมึงเอามา
โอ้ยหลายศพเลยครับลุงแต่แม่งเป็นแฟรงเกนสไตน์อ่ะแม่งเกิดใหม่ไอ้เฮีย
ผมแดงเสร็จมันนอน ใหม่เฉยเลย
แม่งเกิดใหม่โคตรเนี่ย
ไอ้เฮียมันเกิดใหม่รัวๆเลยอ่ะไอ้เฮีย
มันซื้อก่อเกิด
เนี่ยไอ้ยาเขียวไม่ต้องปั๊มก่อนไม่ต้องใส่อะชิวจ้า
ไอ้เฮียตายเป็น10 รอบอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เสือกูไอ้เฮีย
โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่ไอ้เหี้ยนี่โง่ ไอ้เหี้ยมึงตายอ่ะกูขอไอ้ตัดไอ้ก็
พี่ไปชุบเปตรงเขาหน่อยพี่ไปชุบเปตรงเขาหน่อยพวกเรา
มันเริ่มเห็นแล้วปะเนี่ยเริ่มเห็นแล้วปะสัตว์ เริ่มเห็นแล้วไอ้เหี้ย ตรงนู้นเราเยอะไอ้สัตว์
กูบอกเลยแล้วมันตื่นแล้วมันตื่นมึงดูนะมันจะตื่น
เฮ้ยได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วเริ่มกลับมาแล้ว ไอ้เหี้ยวางไปไหนวะไอ้สัตว์ เหี้ยไม่ตาย
เอาหัวแล้วคุณตื่นเอา
เฮ้ยกูตีอยู่กับอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ยมันก็ตีเหมือนกันอะไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย เอ้าไอ้คิวกูตายกูไม่ตื่นด้วยตอนนี้กูตาย
แม่ห่อหน่อยมาห่อหน่อยมาห่อหน่อยมาห่อหน่อยมีห่อปะมีห่อปะคนนี้ตายแล้ว
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบ
ห่อได้ปะห่อได้ปะ
เนี่ยมันตื่นอีกแล้วไอ้เหี้ยกูโดนปล้นด้วยไอ้สัตว์แล้วไม่มีใครชุบกูเลยมึงดูดิไอ้เหี้ยวิ่งหนีเฉย เขาชุบกันดีๆเหี้ยเขาเกิดมาเขาตายไป10 รอบอ่ะแต่กูตายเฉยเนี่ยกูโดนห่อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโดนขังบ้านเนี่ยไอ้สัตว์ขังลืมอ่ะขังลืมอ่ะ แล้วเพื่อนซีซิกเราเอ๋อปะเพื่อนเราเอ๋อปะเพื่อนซีซิกเราเอ๋อปะ ตำรวจบวกจากฝั่งนู้นอะ
มีชุบเอ้ยมีใครไม่ห่อปะ
สุดท้ายเราเจ็บ 5,555,555
ธรรมดาคอมมันแรงอะฮะน้องคอมมันแรงอะคอมมันแรงอะ
อ้าวลุงได้ไง
ชุบดิชุบชุบ
ชุบเพื่อนไปหมดแล้วในทีไฟอ่ะ
ชุบดิเซิร์ก
ผมชุบเพื่อนไปหมด
มันจะห่อกูแล้วมันอยู่ข้างกูเยอะมันอยู่ข้างกูเยอะ มันอยู่ข้างกูเยอะ
ตัวเล็กมึงชุบลูกนี้ตัวเล็กมึงชุบลูกนี้มึงห่อเป็นลูกนี้ตัวเล็กอันนี้เราคือทำ
เออไอ้เหี้ยมึงเห็นมึงไม่ห่ออ่ะมึงไม่ช่วยอ่ะไอ้ควาย
ผมพร้อมอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวเล็กไอ้สัตว์มึงเน้นคิวเหรอเพื่อนมึงล้มมึงไม่ช่วยเหรอ
ผมไปอยู่นู่นมาครับไปอยู่นู่นมาครับไกล
ไอ้เหี้ยมึงเน้นคิวเหรอไอ้สัตว์
18 1
ใช่ครับผมไปอยู่ไกลอยู่เพิ่งมา
ห่อดิห่อดิ
มึงแกเรียกนะ
ห่อมึงเห็นไหมเห็นศพครับ
กูเห็นมันมึงจะร้องพี่ทำไมอ่ะ
ลุงฟื้นยังลุง
ฟื้นแล้ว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 มันฟื้นอีกรอบแล้วไอ้เหี้ยมันฟื้นแล้วก็ปาดปืนต่อ
ผมปาดแม่งไป3 ครั้งมันฟื้นกลับมาใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวกูชุบไปนี่นะมึงชุบยังอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เขาชุบไปอ่ะศพหายเขาชุบไป
นี่มึงเล่นกายุกิมากไปปะเนี่ย
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ไว้ยืนตรงรถแตกแดงไว้
อุ้มมันอุ้มมันอุ้มคนนึงไปดุกดิกไปดุกดิก
ไปเห็นลุงปะ
กูฆ่ามันไม่ตายแต่มันฆ่ากูตายไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้สัตว์
ตอนนี้เราก็อยู่
มันห่อเราไปเป็น10เลยอะรู้
มันฆ่าเราตาย
เราอยู่โลกคู่ขนาน
เนี่ยมันฆ่าเราตายเหี้ยแต่กูฆ่ามันไม่ตายสัตว์
กู
ห่อไปห่อไปห่อไป
ไอ้เนี่ยศพลุงอ่ะห่อดิห่อดิ
กูไม่ร่วมด้วยอ่ะดิ
ไปไปไปห่อไปห่อไปเห็นอุ้มแล้วเห็นอุ้มแล้ว
ไอ้เซิร์กกูโดนห่อเป็นดักแด้เซิร์ก มันห่อกูได้แต่กูห่อมันไม่ได้อ่ะ
1813
ไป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 
ดีจีดีจีมีเปย์ไหม
ไม่มีไม่มี
มีเปย์ไหมครับมีเปย์ไหมมีเปย์ไหม
เปิดแทงอยู่พี่
โตมุตโตอายาโมอาโต
มีเปย์ไหมมีเปย์ไหมมีเปย์ไหม
ลูกกูมาเบียร์คมเบียร์คมเบียร์คม
เฮียกูโถไม่
ตรงนี้ครับมีเปย์ไหม
ติดตาแสวงหา
เซิร์กแค่ก็ได้เซิร์ก
ลูกมาไอ้เหี้ย
เซิร์กมันไม่เห็นมึงเซิร์กมันไม่เห็น พุทโธนายะเซิร์ก
ฮัลโหล
ไม่ได้ยินแต่เสียง
เซิร์กเซิร์กเซิร์กช่วยกูด้วยเซิร์กช่วยกูด้วยเซิร์ก เซิร์กเร็วเซิร์ก เซิร์กเซิร์กเร็วเซิร์ก เซิร์กเซิร์กเซิร์กดึงศพมาเซิร์กมันมาเวท
เข้าไปเดี๋ยวจะวางนะ
ไม่ตัวเราไม่คุย
ลุงบ้านให้หน่อยลุงบ้านไปเอาไปเขาเข้ามา ตอนนี้ไม่เห็นตัวเขาได้ยินแต่เสียง
เซิร์กช่วยกูด้วยเซิร์กโอ้ยเพื่อนเต็มเลย
เซิร์ฟทำอะไรอ่ะ
ไปไปไป
วางดิ
ไปไป
เป็นไง
มึงก็วางดิ
อุ้มไปอุ้มไป
กูได้แล้วกูได้แล้ว
โซอี้ขึ้นมาชั้น3หน่อยโซอี้ขึ้นมา
ศพไปอุ้มศพไปดิ
จงเห็นกู
ยังเนี่ย
ดีจีอุ้มศพหน่อยอุ้มศพไปหน่อยอุ้มศพในมือเลย
มึงไปที่อื่นดิ
วางดิเหี้ยถือไว้แล้วเหี้ยอะไร
กับมึงแล้ว
คุยกับตำรวจหน่อย
มึงก็วางดิตัด
ไม่ว่า
อุ้มคนเลยอุ้ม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 กับคนเลย
เซิร์ฟไปดิกูอยู่กับมึงแล้วเซิร์ฟกูอยู่กับมึงแล้วไปเออไปไปกูอยู่กับมึงแล้ว
ไปแล้วเขาอุ้มไปแล้ว
ดีเจค่ะ
แทงดิแทงดิ
ไปไปไปเซิร์ฟเร็ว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 มันมองไม่เห็นมึงมันมองไม่เห็นมึงพุทโธอายะหลับตาจงเวทกูจงเวทกูจงเวทกู
จงเวทกู
จงเวทกู
ปิดประตูเลยไม่ต้องเปิด
ล็อกล็อก
เซิร์ฟออกแล้วสุดยอดสุดยอดออกแล้วเซิร์ฟมึงออกแล้วมึงออกแล้วมึงออกแล้วมึงของจริงมึงของจริงมันเปิดประตูมึงออกแล้วเซิร์ฟมันเปิดประตูมึงออกแล้วเซิร์ฟมันของจริงมันของจริงมันของจริงมันเปิดประตูมึงออกแล้วมันเปิดประตูมึงออกแล้วเซิร์ฟ
เฮ้ย
ล็อกประตูไม่ต้องเปิด
พี่เหรอ
มันเวทมึงมันเวทมึงมันเวทมึงเซิร์ฟมันเวทมึงมันเวทมึงมึงของจริงมึงของจริงมึงของจริงไอ้เซิร์ฟอย่ายืนเฉยนะอย่ายืนเฉย
อยู่ประตูหน้าเซิร์ฟอยู่ประตูหน้า
มึงออกแล้วมึงออกเรียบร้อยแล้วมันแทงอะไรมึงอ่ะเซิร์ฟมันแทงอะไรมึงอ่ะมันแทงอะไรมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ออกแล้วจริงออกแล้วจริงออกแล้วจริง
เซิร์ฟตายแล้ว
ไอ้เซิร์ฟกูอยู่หน้าประตูเซิร์ฟกูอยู่หน้าประตู
มันแบบปั๊มถั่วเหลือง
บ้านเหรอ
แบบปั๊มถั่วเหลือง
ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นคน
ห่อเลยอ่ะห่อแล้วอุ้มไว้
มีห่อไว้คามือเลยอุ้มเว้ยอย่าปล่อยศพนะ
ตายพวกควาย
เซิร์ฟมันไม่ยอมตาย
ปล่อยศพนะเว้ย
เซิร์ฟไปเซิร์ฟไปข้างบนดิไปข้างบนดิมึงของจริงอยู่แล้ว
หน้าประตูเซิร์ฟ
เซิร์ฟหนีไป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 กูเชื่อใจในตัวมึงเว้ยถ้ามึงไม่ได้ยินเสียงกูแสดงว่ากูหลุดมือไปแล้วนะเซิร์ฟ
เร็วให้ได้สัตว์งงเลยยืนงงไปไกล
อุ้มศพนี้ให้หน่อย
ไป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 
อุ้มศพนี้ให้หน่อย
มันเห็นมึงมันเห็นมึงแต่มึงไม่ตายเซิร์ฟมันเห็นมึงแต่มึงไม่ตายมึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลย
ซอมบี้ซอมบี้
โซ่อุ้มศพนี้ให้หน่อย
หนูแทง
เนี่ยเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟเนี่ยเซิร์ฟกำลังขึ้นชั้น3มาเนี่ยมันแทงไม่ตายแทงไม่ตายแทงไม่ตาย
แทงแล้วไม่ตาย
แต่แย่งศพให้
เนี่ยแทงแล้วเนี่ย
แย่งศพแย่งศพดิแย่งศพมาซอยแย่งศพมาซอย
หลบ
บักขนาดนี้พวกมึงก็ยังไงเอา
ดึงไม่ออกดึงไม่ออก
ไอ้เหี้ยเอ้ยสวยเซิร์ฟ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 ไปไปไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟไปไอ้จะมาดีเห็นป่ะมาดีเห็นกูป่ะ
ครับเห็น
โอเคโอเคไอ้มาดีเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนมันมองไม่เห็นเรามันมองไม่เห็นเรา
เห็นไหมเนี่ย
เซิร์ฟวิ่งไปเซิร์ฟวิ่งไปขึ้นรถหนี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 ไปเซิร์ฟมันไล่มึงมึงแค้นมันกดเกลียดมึงมันกดเกลียดมึงมันกดเกลียดมึงมันแทงมึงเรื่อยๆเลยมันกดเกลียดมึงมันกดเกลียดมึงจริงมันกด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 เกลียดมึงจริงมันกดเกลียดมึงจริงขึ้นรถไปขึ้นรถไปมันกดเกลียดมึงจริงกูไปแล้วกูรอด ญาติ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 ไอ้เหี้ยแม่งไม่แฟร์เลยไอ้สัตว์หอเพื่อนกูเป็นล้านไอ้เหี้ยอยู่ข้างในบ้านอ่ะไอ้เหี้ย เซิร์ก เห็นกูยัง ไอหมอชุบหมอเห็นตัวผมป่ะหมอ ตำรวจเห็นผมป่ะ
หมอผู้ชาย
ผมเป็นห่อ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  เดือนเดือนเปิดอะเดือนเปิดอะไอหลานรักสุดยอดไอเหี้ย
3 เดือนแล้วครับไปนอนก่อนนะครับเดะมาดูย้อน
วันนี้มึงทำให้กูภูมิใจจริงต่อให้กูมึงไม่ได้ยินกูก็ตามไอ้เหี้ย วันนี้มึงทำให้กูภูมิใจเซิร์กตำรวจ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 ผมเอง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 ชุบผมหน่อยชุบผมหน่อยไอ้เซิร์กไม่ได้ยินไอ้เซิร์กไม่ได้ยินไอ้เซิร์กไอ้เซิร์กไม่ได้ยินมึงจะไปได้ไรไอ้เหี้ยเซิร์ก มึงเป็นคนเดียวเซิร์กที่มึงไม่ทิ้งกูเว้ยกูจะไม่ลืมมึงเลยเฮียกูจะเลิกด่ามึงแล้วกูสัญญา ปล่อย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 หมอเห็นกูป่ะหมอเอ้ยเอ้ยลักกี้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 เอ้ยเห็นกูป่ะหมอดึงมึงดึงศพไปหมอ
เห็นครับเห็นครับ
ดึงศพไปเร็วดึงศพไปเร็วดึงศพไปเร็วชุบผมด้วยผมจะโกงความตายแล้วหมา เหาะอุ้ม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 เอ้ยชุบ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 เฮ้ยสุดยอดไอ้เซิร์กไอ้หลานรักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวันนี้มึงสุดยอดจริงกูจะไม่ด่ามึงแล้ว
หนึ่งลุง200อ่ะลุงอย่างเงี้ย ผมเห็นมันแทงผมนะแต่ผมไม่ตาย มันร้องไม่ได้เพราะว่าผมก็แทงมันไม่ตาย
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน บอสบินเลยบินเลยบินเลยมึงทำอีกตะกี้ได้ป่ะมึงไปเอาศพมันเลยไอ้เหี้ย มันไม่มีความแฟร์ในโลกนี้แล้วไอ้เหี้ยมันไม่มีความแฟร์มันไม่มีความแฟร์บนโลกนี้แล้วไอ้เหี้ยมึงทำอีกได้ป่ะ
จริง
ไปไป